อาจารย์ครับอย่างนี้ลดได้อีกไหมแป๊บนึงนะพี่ชาย เหรอเอาหนึ่งหมื่นสองพันเนาะ เนาะ อันนี้สี่หมื่น เนาะ สี่หมื่นหนึ่งหมื่นสองพันเนาะอันอันนี้อันนี้ลดได้เยอะไหมอาจารย์
ยี่สิบเจ็ด
เหรอ อืมเอาสิบห้าเนาะนะครับเนาะโอเค อันนี้อันนี้หกหมื่นสี่ นะครับโอเคได้เท่ากับว่าผมมียอดตรงนี้เนาะ เอ่อหกหมื่นสี่ หมื่นห้า สี่หมื่นหมื่นสองนะครับโอเค เฮียพัมช่วยรบกวน เอาเงินจานเอาเงินสดนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันครับ
หนึ่งสามหนึ่ง
อาจารย์เอานี้แค่นี้อันนี้ไม่ต้องแถมมานะ มา อาจารย์ขอบพระคุณนะครับ พี่ชายขอบพระคุณนะครับ